สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ศรีสะเกษ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครม.มีมติให้สร้างสวนสมเด็จเพื่อถวายเป็นราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในโอกาสพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษา ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จังหวัดศรีสะเกษ มอบหมายให้วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ เป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินการก่อสร้างและดูแลรักษาสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ศรีสะเกษ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดสวนสมเด็จพระศรีนครินทรา จังหวัดศรีสะเกษ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เสด็จแทนพระองค์ทรงเปิดพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ศรีสะเกษ คือสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แปดสิบ พรรษาแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ติดบริเวณวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ มีเนื้อที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด ไร่